เอาให้เคลียร์กันเลยครับ ยังไง
มึงเป็นควยอะไรไหม
ไม่ไออ้อมึงฟังกูก่อนแล้วมึงขออนุญาตเขาไหมมึงไป เอารูปเขาไปลงนะ
ไม่แล้วมึงไปโพสต์อย่างนั้นมึงอะไรไหมมึงคิดว่ามึงนักมวยตัวใหญ่มึงกูจะกลัวเหรอ
มันกับบ่แม่นอายกับโพสต์จังซี่ผมก็ บ่รู้จังสิว่าจังได ผมเห็นแกไอ้ชัยที่ว่าคุยให้ซื่อๆเด้ บ่ซั่นก็
ไอ้กับสามเส้นโตกับสามเส้นตีแรกเข็มขัดกันวะล่ะ
ก็ได้ครับ ผมใส่มัดก็ได้ผมใส่มัดใส่มัดเดียวก็ได้
บ่ต้องเลยไม่เฮ้ยตัวจะมาดูถูกไอ้ใส่เบิดเลย ใส่เบิดเลยตัวเมียอาวุธตัวไหนตัวออกมาให้เบิดอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ผม
ฟังผมดิ
เอาให้พี่แสนพูดดีกว่า ให้พี่แสนพูดดีกว่าพี่แสนเป็นผู้ใหญ่
ไอ้แสนบอกดู
เรื่องอะไร กูยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ผมไม่มันเอาผมไปด่าในช่องมันเนี่ย
มึงไปด่าเขาทำไม
ผมยังไม่ได้ด่าพี่อ้อโพสต์ขึ้นมาผมก็เหมือนกับรับคำท้า
เสียงไม่ค่อยมีนะเมื่อคืนไปเรียน
ครับ
โอ้ย กูยีข้านตัดปอบ เดี๋ยวผมไปตัดออก
กูหัวมึงถ่ายแล้วกูเลยบอกแล้ว ด่ามัน มันด่าผมพี่
มึงอย่ามาด่าน้องกู
เออ
มึงเอาเสียงนะคอมไหม
ยังไงแสนสถานก็ PK แสนชัยเหมือนเดิมนะครับ
อย่างนี้มันใจอ่อนเลย นามสกุลแสนชัยด้วยนามสกุลพีเคด้วย
เนี่ยกูด่าไม่ลงแล้วอย่างงี้
เออด่าไป
ด่ามึงดีกว่า
เอา ขอบคุณสื่อสร้อยจูนเจ้ากินได้มือนี้
เอาขอโทษน้องเขาก็จบอ่ะขอโทษไป
เอาพี่ขอโทษไหมที่พี่เอารูปที่เองได้ถ้วยแชมป์มาเยอะไปโพสต์พี่ก็คิดว่ามันจะเป็นเกียรติกับน้องไงพี่ก็ไม่คิดว่าน้องจะคิดกับพี่อย่างนี้
มันก็มัน แต่แคปชั่นพี่มันออกท้าทายผมก็ไม่รู้
โอเค
มันออกในแนว
แต่ถ้าเกิด
มันออกในแนวท้าทาย
เอาเหรียญมาแบ่งกันได้เด้อ
กูจะไม่ตัดอยู่แล้วมึงก็ให้กูตัดเนี่ย